สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง Dev Note นะ โดยในครั้งนี้เนี่ยก็มีสารพัฒนาจาก Dev อีวานนะครับ คือเขาได้ประกาศความสามารถของประดับ Awake แล้วนะ โดยความสามารถเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีวงไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ในเครื่องประดับนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะ อย่างแรกผมขอพูดถึงพวกประดับธรรมดาก่อนนะ แรกสุดแน่นอนครับ ประดับชุบ 6 ดาว อันนี้ยังคงเป็นประดับที่หายากที่สุดและสุดยอดที่สุดในเกม ความสามารถก็คือเมื่อตายแล้วเนี่ยจะฟื้นคืนชีพด้วย HP 100% เมื่อ Awake แล้วเนี่ยจะเพิ่มความสามารถนั่นก็คือเมื่อตายเกิดเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอย่างละ 50% ก็เรียกได้ว่าสมราคานะครับ แหวนที่ดีที่สุดในเกมความสามารถที่หลังจากปลุกพลังแล้วก็ถือว่าสุดยอดที่สุดในเกมเหมือนกัน เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ย status ส่งผลต่อตัวเกมอย่างมาก ตัวละครบางตัวเนี่ยโจมตี 4-50,000 พลังป้องกันเนี่ย 2-3 หมื่น การเพิ่มค่าพลังโจมตีกับพลังป้องกันลงไปแบบ 50% เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถพลิกเกมหลังจากตายเกิดได้เลยนะ ส่งผลต่อรูปเกมมากๆ สมราคาที่เป็นแหวนที่หายากที่สุดในเกมนะครับ ต่อมาประดับดูดเลือด 30% จากการโจมตีปกติเมื่อปลุกพลังแล้วก็จะกลายเป็น 50% ประดับเพิ่ม Critical Damage 30% เมื่อปลุกพลังแล้วก็จะกลายเป็น 40% ประดับเพิ่ม damage รวม 20% ปลุกพลังแล้วก็จะกลายเป็น 30% ประดับเพิ่มพลังป้องกัน 5% ปลุกพลังแล้วก็จะกลายเป็นเพิ่มพลังป้องกัน 10% ประดับเพิ่มอัตรา Critical 20% ปลุกพลังก็จะกลายเป็น 30% ประดับเพิ่มบล็อก 20% จะกลายเป็น 30% ประดับเพิ่มจุดอ่อน 20% ก็จะกลายเป็น 30% ประดับเพิ่มอัตราตอบโต้ 20% ก็ปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 30% และประดับเพิ่มเลือด 10% ปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 20% ส่วนทุกอันที่เหลือที่เป็นประดับสายสถานะก็คืออันนี้เช่นเพิ่ม stun อัมพาตไฟฟ้าช็อต ใบ้ ตาบอด แล้วก็ death ไอ้พวกนี้นะครับจะเปลี่ยนจาก 30% กลายเป็น 40% นะ ส่วนความสามารถก็เหมือนเดิมก็คือเพิ่มความสามารถการติดสถานะจุดจุดจุด 40% 2 turn นั่นเอง ส่วนอีก 2 อันที่เหลือ อันนี้ก็คือเมื่อโจมตีปกติมีโอกาส 30% ลบ buff ก็เปลี่ยนเป็น 60% และอันนี้เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส 30% เร่ง turn 1 turn ก็กลายเป็น 60% ซึ่งถือว่าเป็นประดับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีประดับที่ความสามารถใกล้เคียงแล้วก็ดีกว่านี้ ก็เรียกได้ว่าในประดับทั่วไปเนี่ยแน่นอนแหวนชุบมาเต็งหนึ่ง แต่มันก็หายากอะนะ ส่วนอันที่เหลือที่น่าสนใจถ้าไม่นับสถานะที่มีการใช้อย่างเฉพาะเจาะจง ก็แน่นอนเพิ่มพลังป้องกันกับเพิ่มเลือดยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ เคยมีคนใส่ประดับพวกนี้ลงเซน่าครับ ได้เข้ารอบสูงๆอยู่เหมือนกัน เรียกได้ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่า status ส่งผล การเพิ่มค่า status ลงไปแบบตรงตัวก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย เอาล่ะต่อมาเรามาดูประดับแกลิดัสกันนะ ประดับแกลิดัสเนี่ย วงแรกอันนี้คือมีโอกาส 100% ที่การโจมตีปกติจะทะลุ buff พอ awake แล้วจะกลายเป็นมีโอกาส 70% ที่ทุกการโจมตีจะทะลุ buff ถือว่าเป็นแหวนที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน แต่ผลตอบแทนก็ใช้ได้นะ เพราะว่าคำว่าทะลุ buff เนี่ย ผมว่ามันน่าจะหมายถึงการทะลุ buff เพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนั้นด้วย คือทะลุ buff เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่ทะลุอมตะ turn แต่การทะลุ buff เนี่ยมันน่าจะรวมถึงพวกการโจมตีทะลุพวกเพิ่มพลังป้องกันด้วย ซึ่งอันนี้ถ้าเขายังไม่เปลี่ยน mechanic มันก็จะคำนวณอย่างนี้นะ ผมว่าก็เป็นแหวนที่ดีนะ แต่เสียดายมันต้องสุ่มอ่ะ 70% ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีใครหยิบมาใช้ไหมนะ มันยังไม่ดีขนาดนั้นนะครับ ต่อมาอันนี้มีโอกาส 50% ที่การโจมตีปกติจะไม่สนพลังป้องกัน 20% พอปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 100% อันนี้เนี่ยน่าสนใจครับ เพราะว่าหมายความว่าทุกการโจมตีปกติเราเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกัน 20% ซึ่งในปัจจุบันค่าพลังป้องกันที่สูงเนี่ยมันทำให้เราตีไม่เข้า ไม่สนพลังป้องกัน 20% นี่ถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นแหวนที่ถ้าปลุกพลังแล้วเนี่ยเป็นแหวนที่น่าสนใจมากๆวงหนึ่งต่อมาเพิ่มอัตรา critical ให้การโจมตีปกติ 100% พอปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 150% อันนี้เป็นแหวนที่น่าจะดองคลังนะครับ ไม่น่าจะมีใครหยิบมาใช้สักเท่าไหร่ ต่อมาอันนี้เป็นแหวนลดความแรง fix damage 60% ปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 80% อันนี้ก็เป็นแหวนที่ผมเคยใช้แค่ตอนผ่านด่าน PVE เท่านั้น คือในสมัยก่อนที่เป็นหอคอย Smart Sena เนี่ยมันมีชั้นที่จำเป็นต้องใช้แหวนกัน fix damage อยู่ในการผ่านด่านนะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันเอาหอคอยอันนั้นออกไปแล้วเปลี่ยนเป็น Smart Intelligence แทน ผมก็ไม่ได้ใช้งานมันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเราจำเป็นต้องลดความแรง fix damage ถึง 80% เลยหรือเปล่า ในอนาคตนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแหวนที่รอดูท่าทีไปก่อน และก็ส่วนตัวผมไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นแหวนดอนคังอีกอันหนึ่งนะ แต่ถ้าในภายหลังเขาอัพโหมด PVE ที่จำเป็นต้องใช้แหวนนี้ อันนี้แหวนนี้ก็อาจจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ ต่อมาอันนี้ต้องพูดยาวหน่อยนะ มันคือแหวนหวาม ซึ่งเป็น buff ป้องกันสะท้อน damage คือพอ awake แล้วก็จะเป็น buff ป้องกันสะท้อน damage อยู่ แต่ผมพอจะเข้าใจว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะ คือผมขออธิบายถึง mechanic ของการสะท้อน damage ของ Seven Knights ก่อนนะครับ คือสมมุติเรามีพลังโจมตี101นะ แล้วเราโจมตีใส่ตัวที่มีการ buff สะท้อน damage ใส่เรา 30% ก็คือเราโจมตีไป100มันจะหักเรา 30% เหลือ 70 แล้วเอา 70 นั้นน่ะมาคำนวณสะท้อน damage ใส่เราอีกทีหนึ่งนี่คือการเขาเรียกว่าคิดคำนวณของการสะท้อน damage 30% ใส่ตัวเรานะ ทีนี้เนี่ยพอมัน awake แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนความสามารถกระเถิบขึ้นไป ก็คือการโจมตีเนี่ยมันไม่สนการสะท้อน damage แล้วแต่ มันจะเข้า100เลย คือไม่ได้เข้าแค่ 70 คือถ้าเป็นในสมัยก่อนนะ mechanic ของมันก็คือ ถ้าเราใส่ตัวละครที่เป็นตัว buff การสะท้อนให้กับทีม เช่นลีน่า มันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีตัวละครที่มันมี buff สะท้อน damage แล้วจะไม่สะท้อนใส่เรา แต่เราจะโจมตีเข้าแค่ 70 แต่วิธีการที่อยากให้ตัวละครเราเนี่ยโจมตีเข้าฝ่ายตรงข้าม100เนี่ยมันมีอยู่นั่นก็คือให้ใส่ gem แทน gem เนี่ยจะทำให้เราโจมตีเข้า100โดยไม่สน buff สะท้อน damage ของฝ่ายตรงข้ามเลย นี่เป็น mechanic ตัวหนึ่งของเกมที่ต่างระหว่าง buff ตัวละครกับ gem ที่เราใส่ ซึ่งผมคิดว่าแหวนวงเนี้ยก่อน awake เนี่ยมันน่าจะเป็น buff แบบตัวละครก็คือสามารถกันสะท้อนให้กับตัวละครเราได้ แต่จะโจมตีเข้าแค่ 70%แต่พอ awake แล้วเนี่ยจะกลายเป็น buff กันสะท้อนให้ตัวเรา แต่ว่าจะสามารถโจมตีทะลุเข้าเป็น 100%ได้ อันนี้คือความสามารถที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แหวนวงนี้เนี่ยต้องรอการทดสอบอีกทีหนึ่งนะตอนเข้าเกมมา ต่อมา1ใน 2 แหวนที่ฮิตที่สุดในแหวนเกลิดัสนะครับ นั่นก็คือเมื่อโดนโจมตีเกิน HP ของตัวละคร ตัวละครจะไม่ตายและเหลือ HP ไว้1 awake แล้วเนี่ยความสามารถที่เพิ่มขึ้นก็คือจะ heal ตนเอง 50% ของ Max HP เรียกได้ว่ากึ่งๆ เป็นแหวนชุบ หรือเป็นแหวนพลิกเกมช่วยชีวิตวงหนึ่งเลยนะ ก็สมราคานะครับ เป็นแหวนที่ดีที่สุดในเกมวงหนึ่งในปัจจุบันถ้าเกิดต่อให้ awake แล้ว ผมว่าก็น่าจะติดแหวนที่แบบดีที่สุดในเกมอีกวงหนึ่ง เรียกง่ายๆว่าไม่มีข้อกังขานะ เป็นแหวนที่ดียังไงก็น่าจะมีคนเอามาใช้ ต่อมาอันนี้สร้างเกราะเลือดเทียม10,000พอ awake แล้วจะกลายเป็น 30,000 อันนี้ผมว่าไม่ใช่ว่าแหวนมันไม่ดีนะ แต่ผมว่ามันดีไม่พอที่จะเอาไปใช้งานนะครับ น่าจะนอนคลังเหมือนเดิม แล้วก็ 2 วงนี้นะ นั่นก็คือเมื่อออก skill จะลด damage กายภาพ 10% นาน 2 turn ส่วนอันนี้จะเป็นลด damage เวท 10% 2 turn นะ ผมว่า 2 วงนี้เนี่ยน่าจะยังไม่มีใครเอาไปใช้อยู่ดีนะ พอ awake แล้วเนี่ยจาก 10%มันเลื่อนเป็น 20%แต่ผมว่าก็ใช้ยากอยู่ดีนะครับ เป็นแหวนที่ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ต่อมาอันนี้เมื่อออก skill จะเพิ่มการโจมตีด้วย fix damage 5,000 พอ awake แล้วจะกลายเป็น 15,000 คำว่าเมื่อออก skill เนี่ยมันต้องเป็น skill โจมตีเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอีวานเปิดโล่ คาริน heal ลีน่าดีดพิณอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่โจมตี fix damage ให้เรานะ ต้องเป็นตัวละครที่ออก skill โจมตีเท่านั้น ผมว่าใช้ยากไปหน่อยนะ น่าจะนอนคลังเหมือนเดิม ต่อมาอันนี้เมื่อออก skill จะเพิ่มการทำ damage 5%ของ Max HP ศัตรู เมื่อ awake แล้วจะกลายเป็น 10%วงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะนอนคลังเหมือนกันนะ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแหวนที่มีความสามารถใกล้เคียงกับอันนี้แต่ดีกว่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะได้เห็นแล้วแหวนที่มีความสามารถใกล้กันแต่ดีกว่า ผมว่าวงนี้ยังไงก็นอนคลัง เพราะว่าเขาน่าจะเลือกใช้แหวนวงนั้นมากกว่า ต่อมาอันนี้เมื่อออก skill จะมีโอกาส 50% ที่จะเร่ง turn 1 turn พอ awake แล้วจะกลายเป็น 100% ก็ เป็นแหวนที่ใช้ยากแล้วก็มีแหวนที่ดีกว่า แล้วความสามารถใกล้เคียงกับอันนี้ ผมว่าเขาน่าจะเลือกแหวนวงนั้นมากกว่า ก็น่าจะนอนคลังเหมือนกันนะครับแหวนวงนี้ ต่อมานี่ครับอีกวงหนึ่งที่ฮอตฮิตที่สุดสำหรับแหวนเกริดัสนั่นก็คือ เมื่อโดนโจมตี 1 ครั้งจะรับความเสียหายไม่เกิน 45% ของ Max HP พอ Awake แล้วจะกลายเป็น 30% นะ จาก 45 เนี่ย ปกติแล้วเราต้องตี 3 ครั้ง พอ 30% เนี่ยเราต้องตี 4 ครั้ง เรียกว่าส่งผลต่อตัวเกมพอสมควรนะ ยิ่งตัวไหนมีพวก buff Agility อะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะยิ่งเห็นผลนะครับ น่าจะเป็นแหวนที่มีคนหยิบมาใช้เยอะ แล้วก็ฮอตฮิตเป็นแหวนที่ดี แล้วก็พอ Awake ก็ดีเหมือนเดิม ต่อมาอันนี้เพิ่มความแรง Fix Damage 50% Awake แล้วเนี่ยจะกลายเป็นเพิ่มความแรง Fix Damage 80% อันนี้นี่น่าสนใจมาก เพราะในปัจจุบันทีมถึกเนี่ยมีการหยิบแหวนนี้มาใช้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงทีม speed น้องหมาก็ใส่แหวนนี้กันอยู่หลายๆคน ยังไงก็น่าจะมาใช้ Fix Damage จาก 50 เป็น 80 เนี่ยเพิ่มเยอะมากเลยนะ เป็นแหวนที่ดีวงหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นแหวนที่คนนิยมเอาลง PVE นะ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวท 15% ตอน Awake นะ ถ้าไม่ Awake ก็เนี่ยครับเพิ่ม 10%เขานิยมเอาลง PVE นะ ใน PVP ผมไม่ค่อยเห็นคนใส่เท่าไหร่ น่าจะไม่ค่อยโอเค เข้าเกมมาก็น่าจะจืดๆนะครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยแหวนที่ลง PVE แบบเฉพาะทางเนี่ยมีอันที่ดีกว่าแล้วนะ น่าจะนอนคลังนะครับแหวนวงนี้ แล้วก็ต่อมาแหวนแห่งชัยชนะ ผมขอบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยทีเด็ดเลย น่าสนใจเกือบทุกวงมาเริ่มมาที่วงแรกกันเลยนะ อันนี้เนี่ยก็คือทะลุเลือดหนึ่งความสามารถมันนะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีการเหลือเลือดหนึ่งเนี่ย มันจะทำการโจมตีแล้วก็ทะลุไปเลยนะ ส่วนพอมันปลุกพลังหรือ awake แล้วเนี่ยความสามารถก็คือเมื่อมีการทำงานจะเพิ่ม cooldown 30 วินาที ไอ้แหวนวงเนี่ยครับผมว่าต้องรอการทดสอบก่อนว่าไอ้การเพิ่ม cooldown 30 วินาทีเนี่ยมันเพิ่มยังไง ข่าวตามลุ่มแม่น้ำไนล์บอกว่าเมื่อฆ่าตัวละครนั้นแล้วเนี่ยถ้าตัวละครนั้นน่ะมีตายเกิดอะตัวละครนั้นน่ะพอเกิดขึ้นมาจะติด cooldown 30 วินาที ซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าตัวที่มันแบบทะลุเนี่ยแล้วมันไม่มีตายเกิดขึ้นมาเนี่ยแหวนวงนี้ก็ความสามารถในการปลุกพลังก็จะถือว่าน้อยมากเลยนะ อันที่ผมคิดว่าน่าจะส่งผลต่อเกมมากจริงๆเนี่ยก็คือถ้าแหวนวงนี้ทำงานจะเพิ่ม cooldown 30 วินาทีให้กับตัวละครที่ยืนเหลืออยู่นะแต่ผมว่าอันนั้นอาจจะโกงไปหน่อยแต่ก็นั่นแหละครับต้องรอทดสอบอีกทีว่ามันเพิ่ม cooldown ยังไงนะแต่แน่นอนว่ามันคงไม่เพิ่ม cooldown ตัวละครที่โจมตีเข้าไปแน่นอนอันนั้นจะตลกเกินไปนะครับอันนั้นก็จะสามช่าฮาเกินไปละนี่ครับผมว่าน่าจะติด top แน่นอนของแหวนที่ดีที่สุดในเกมนั่นก็คือแหวน Agility 7 turn พอ Awake แล้วจะกลายเป็นแหวน Agility 5 turn แต่สามารถกลับมาได้รับ buff นี้อีกครั้งเมื่อคืนชีพ อันนี้เนี่ยจุดที่น่าสงสัยก็คือ buff นี้เนี่ยสามารถได้รับอีกครั้งเนี่ยได้กี่ครั้ง เช่นถ้าผมมีตายเกิด 4 ครั้ง 5 ครั้งเนี่ยผมสามารถลุกขึ้นมาพร้อม Agility 5 turn ได้ 4 ครั้ง 5 ครั้งเลยหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแหวนวงนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในแหวนที่สุดยอดมากวงหนึ่งของเกม ซึ่งปกติมันก็สุดยอดอยู่แล้วนะ คือหลังจาก reboot มาเนี่ยไอ้ skill เร่ง turn หลายๆ turn เนี่ยมันน้อยลงทำให้ agility 5 turn เนี่ยผมว่ามันพออยู่ได้แล้ว พอมันกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ตายเกิดมี agility 5 turn เนี่ยตัวละครที่เป็นทีมถึกทั้งหลายที่ใส่แหวน agility เนี่ยเรียกว่ายิ้มกริ่ม เพราะทุกครั้งที่ตายเกิดเนี่ยมันก็จะถือว่ามี agility ก็จะทำให้เรายื้อได้อีก หรือต่อให้เป็นตัวละครที่เป็นสายโจมตีก็มีตัวละครที่ยิ้มยิ้มเหมือนกันเช่น เจอราดพาอิหรือน้องฝ้ายนั่นเองก็พวกนี้เนี่ยพอตายเกิดเขาจะมีพวกวอชิลหรืออมตะอะไรพวกนี้ให้การได้ agility มาอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเสริมความอยู่รอดให้พวกเขาได้ ต่อมานี่ครับแหวนที่มีความสามารถก็คือ skill ตัวละครที่มีการเร่ง turn จะได้รับการเร่ง turn เพิ่มขึ้นอีก1ครั้ง พอ awake แล้วก็จะกลายเป็น2ครั้ง อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าใกล้เคียงกับความสามารถของแหวนวงนี้ แต่อันนี้เนี่ยมันคือใครก็ได้ การใช้งานมันอะปกติแล้วถ้าเป็นตัวละครที่เราอยากให้เร่ง turn อยู่แล้วครับเราเอาแหวนวงนี้ใส่เข้าไปดีกว่า ก็คือเร่ง turn จาก1กลายเป็น2ในสมัยก่อนตัวละครที่ใช้งานที่ผ่านมาก็จะเป็นเอมิเลีย แล้วก็ทารา ในปัจจุบันตัวละครที่ยังใส่แหวนนี้อยู่ก็จะเป็นน้องหมา แล้วก็แหวนวงนี้เนี่ยส่งผลต่อการเล่น PVE ในบางด่านและในบางครั้งด้วยเหมือนกัน เป็นแหวนที่ได้รับความนิยมวงหนึ่งใน PVE เหมือนกันนะ เปลี่ยนจาก1เป็น2 turn เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องได้รับการหยิบมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE ก็ตามแต่ ต่อมาอันนี้อีกหนึ่งแหวนที่ยอดฮิตนะครับ นั่นก็คือทำให้การโจมตีตัวละครที่มี buff จำกัด damage สูงสุด หรือจำกัด max HP หรือที่เรียกว่า cap เลือดอ่ะมันทะลุออกไป 15%พอปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น 20%นะครับเขาเรียกว่าปลุกพลังมาคานอำนาจกับไอแหวนที่เป็นแหวน cap เลือดนั่นแหละ เพื่อไม่ให้แบบว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียต่างกันนะ ก็คือไอแหวน cap เลือดเนี่ยพอมันกลายเป็น 30 แล้วเนี่ยพอเจออันนี้ 20 มันก็จะกลายเป็นโจมตี 2 ครั้งอยู่ดี ถ้าเป็น 45บวก15 ก็ 2 ครั้ง 30บวก20 ก็ 2 ครั้งเหมือนกัน ก็คือค่าเท่ากันคานอำนาจกันนั่นเองครับ ส่วนตัวละครที่ไม่ได้รับผลกระทบจากแหวนวงนี้เนี่ย ก็จะเป็นพวกตัวละครที่มี cap เลือด 20%นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น 20บวก20 คุณจะกลายเป็น 40 40 เนี่ยก็คุณต้องตีเขา 3 ครั้ง หรือตอนแรกที่มันยังไม่ได้ awake มันคือ 15 มันจะเป็น 20บวก15 กลายเป็น 35 คุณก็ต้องตีเขา 3 ครั้ง พูดง่ายๆคือไม่ว่าจะก่อน awake หรือหลัง awake แหวนวงนี้ก็จะต้องตีคนที่มี cap เลือด 20% 3 ครั้งอยู่ดี เรียกง่ายๆว่าตัวไหนที่มี cap เลือด 20%เนี่ยมีค่าเท่าเดิม เขาให้ความสำคัญกับ cap เลือดที่เขาสร้างมานะครับ คือตอนแรกแหวนวงนี้เนี่ยมันได้การทะลุ cap เลือดมาถึง 30%แต่เขาอยากให้มันเคารพการที่แบบตัวละครไหนมี cap เลือดน้อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้เขาปรับมันเหลือ 20%ซึ่งก็ถือว่าผมโอเคนะ ผมเข้าใจว่าทำไมเขาถึงปรับลดลง เพราะไม่อยากให้แหวนนี้เนี่ยมันโกงเกินไปโดยไม่สน cap เลือดเลย อะไรประมาณนั้นนะเขาอยากให้ cap เลือดยังมีผลต่อตัวเกมอยู่ ต่อมาแหวนวงนี้ทำให้การโจมตีปกติเป็น 2 ครั้ง แล้วก็สามารถใช้ได้กับพวก Special Basic Attack ด้วย แล้วก็ buff สถานะต่างๆ จะติดแค่ครั้งเดียว พอปลุกพลังแล้วจะกลายเป็น Sudden Attack ขอบอกก่อนเลยว่าแหวนวงนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเคยติดอยู่ในแหวน top tier เหมือนกัน เหตุผลที่มันโดนเอาออกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแหวนวงนี้เนี่ยมันแพ้ทางแหวน Agility เหลือเกิน ตอนที่เขายังเอาตัวละครตอบโต้เป็นทูธเนี่ยเขาจะใส่แหวนชุบบวกกับแหวนตีธรรมดา2ครั้งเนี่ยแหละครับ แต่ด้วยความที่มันเจอแหวน Agility เข้ามาทำให้การตี2ครั้งเนี่ยมันเหลือตีครั้งเดียวอยู่ดี คือกลายเป็นว่าแหวนวงนี้เราใส่ลงไปไม่ส่งผลอะไรต่อตัวเกมเลย ทีนี้เขาก็แก้ปัญหาตรงจุดก็คือทำให้การโจมตีเนี่ยมันเป็น Saddle Attack ซะ เราก็จะสามารถทำให้แหวนวงนี้แสดงประสิทธิภาพที่มันควรจะแสดงออกมา ก็เรียกได้ว่าการ awake ครั้งนี้แหวนวงนี้อาจจะกลับมาใช้อย่างฮอตฮิตอีกครั้งก็เป็นได้ เป็นแหวนที่น่าจับตามอง ต่อมาอันนี้เหมือนกันนะครับ มันคือแหวน Saddle Attack เป็นแหวนไม้เบื่อไม้เมากับแหวน Agility นะ เพียงแต่ว่าการจะใส่แหวนนี้เนี่ย คนเล่นเนี่ยมักจะเป็นทีมสาย speed หรือทีมโจมตี เขาคิดว่าการใส่แหวนวงนี้เนี่ยมันไม่คุ้มเท่าที่ควร คือเราได้การโจมตีแบบ Saddle Attack มาก็จริง แต่มันไม่ช่วยเพิ่ม damage เราสักเท่าไหร่เลย ก็คือไม่เพิ่มอะไร damage เราเลยนะ มันก็เลยส่งผลให้เขาคิดว่ารู้สึกว่าแหวนวงเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็แน่นอนครับเขาปรับมาแล้วนะ พอมัน awake แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการโจมตีเป็น Saddle Attack และไม่สนพลังป้องกัน 10%ผมว่าน่าจะมีคนหยิบมาใช้เยอะ ผมเองก็ใช้แหวนวงนี้อยู่เหมือนกันนะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสามารถได้แบบถูกต้อง เป็นแหวนที่น่าจับตามองอีกวงหนึ่งอ๋อ มันได้ทั้งการโจมตีปกติและ skill เลยนะ ต่อมาอันนี้เมื่อออกโจมตีปกติศัตรูจะติด buff ไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ 1 ครั้ง แหวนวงนี้เนี่ยมันตก meta ไปเพราะว่าเจอตัวละครที่มันใส่เกราะเด้งเลือด คือพอมันใส่เกราะเด้งเลือดเนี่ย ไอการทำให้เขาติด debuff heal ไม่ขึ้นแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันไม่ส่งผลสักเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยพอมันเปลี่ยนจาก 1 ครั้งเป็น 1 turn เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างส่งผลมากเลยนะ อาจจะมีคนนำแหวนนี้เนี่ยกลับมาเล่นเพิ่มขึ้นก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นอีกแหวนวงหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ น่าจะเปลี่ยนรูปเกมไปได้เลยทำให้ทีมถึกเนี่ยหนาวๆร้อนๆได้เหมือนกันนะ การปรับแหวนวงนี้เนี่ย ต่อมาแหวนวงนี้การโจมตี skill จะทำให้ศัตรูติด mark 1 mark แบบเดียวกับพวกดิโป้คาเฮรอนโคแล้วก็พารานอสนะครับ การติด mark เนี่ย ทีนี้พอมัน awake แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นทุกการโจมตีนะครับ คือก่อน awake มันเป็นแค่ skill อย่างเดียว แต่ตอนเนี้ยพอ awake แล้วมันจะกลายเป็นทุกการโจมตีจะทำให้ศัตรูติด mark 1 mark ผมว่าทีม stack อาจจะกลับ meta อีกทีนึงเพราะแหวนวงนี้ก็เป็นได้นะ เพราะว่าตอนแต่ก่อนมันเป็นแค่ skill อย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยาก ทีนี้เนี่ยพอมาเป็นทุกการโจมตีเนี่ย มันน่าเอามาใช้ขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าแหวนวงนี้จะทำให้ทีมสาย stack เนี่ยกระเพื่อมหรือเปล่านะ พวกโคพวกริโป้เนี่ยผมว่าน่าจะดีใจกับแหวนวงนี้มากๆเลย ต่อมาอันนี้คือเป็นแหวนที่ไม่น่าสนใจนะครับ ความสามารถของมันก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพหรือเวท 10% ให้ตัวละครที่สวมใส่ต่อตัวละครที่ตายออกจากทีม แหวนวงนี้สมัยก่อนผมเคยใส่ให้กับตอนที่ยังเป็น meta เทโออยู่นะ คือด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเทโอมันมีการการันตีว่าจะอยู่เป็นตัวสุดท้ายจากไอ แถบหลอดบ้องของมันนะในปัจจุบันเนี่ยการที่ตัวละครตายหนึ่งตัวเนี่ยมันดันส่งผลต่อรูปเกมเกินไปนะคือตัวละครสาย speed จะตีทีมถึกให้เข้าเนี่ยมันต้องอาศัยจาก buff ตัวละครแถวหน้าๆเนี่ยแหละถ้าเราเหลือตัวละครตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันจะเพิ่มเขาเรียกว่าค่าความสามารถทางโจมตีเวทมนต์เนี่ยเพิ่มไปมันก็น่าจะยังตีไม่เข้านะมันเลยทำให้แหวนวงนี้เนี่ยมันไม่มีคนใช้นะครับต่อให้ awake แล้วเพิ่มจาก10เป็น15ก็ไม่น่าใช้อยู่ดีนะผมว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าจาก10เป็น15มันส่งผลต่อเกมไหมนะอีกอย่างหนึ่งมันต้องการันตีด้วยว่าตัวละครโจมตีเราอ่ะมันจะต้องอยู่เป็นตัวท้ายๆนะครับเรียกว่าเป็นแหวนใช้ยากแล้วก็ไม่ค่อยน่าใช้น่าจะดองคลังเหมือนเดิมนะต่อมาแหวนวงนี้ก็คือเมื่อโจมตีปกติจะลดเลือดศัตรูเป็น pure damage นะคือ damage มั่วๆครับ 3,000 พอ awake แล้วเนี่ยจะกลายเป็นลดเลือดศัตรู 10% นะครับเป็น pure damage 10% ของ Max HP น่าสนใจขึ้นมากเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าความสามารถคล้ายกันก็คือคล้ายกับแหวนวงนี้นั่นเองผมว่าน่าจะมีคนลองหยิบมาใช้นะเป็นแหวนที่น่าจับตามองอีกวงหนึ่งส่วนที่เหลือนะครับเป็นแหวน PVE อันนี้ก็คือ skill โจมตี 1-3 เป้าอันนี้ 4-5 เป้านะก็เปลี่ยนจาก 30 เป็น 40% ทั้ง 2 วงเลยอันนี้ได้รับเกราะอมตะใน PVE 4 turn ก็เปลี่ยนเป็น 5 turn อันนี้ได้รับ Void Shield 5 ครั้งเปลี่ยนเป็น 7 ครั้งใน PVE นะ ส่วนอันนี้ก็คือในโหมด PVE เมื่อฟื้นคืนชีพจะได้รับพลังโจมตีกายภาพเวทมนต์ 30% 3 turn ก็เปลี่ยนเป็น 40% 4 turn เมื่อ awake แล้วนะ ส่วนสุดท้ายนะครับมีแหวนที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นแหวนใหม่เข้ามานะเขาเรียกว่าแหวนสวรรค์นะครับแหวนสวรรค์มีความสามารถ3อย่างน่าจะมี3วงนะอันนึงก็คือลด damage ที่ได้รับ 30% อันนี้ทีมถึกน่าสนใจมากๆอาจจะมีการนำมาใช้นะ อันที่2คือ buff ไม่ถูกตอบโต้นาน6 turn อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแหวนที่ใช้ยากน่าจะมีการใช้ที่เฉพาะทางผมไม่ค่อยถูกใจแหวนวงนี้สักเท่าไหร่นะครับไม่ถูกตอบโต้นาน6 turn เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะมีใครนำมาใช้แล้วมัน peak ๆหรือเปล่านะ ส่วนอันสุดท้าย buff speed effect อันนี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับมันน่าเสียดายตรงที่ว่าตัวละครที่เป็นตัวโจมตีใน meta นี้เนี่ยมันเป็นทูตกับมิสซึ่งมี buff speed effect ใส่ตัวละครอยู่แล้วแต่ผมเข้าใจความคิดของผู้พัฒนานะคือไอ้แหวนวงเนี้ยเนี่ยมันจะช่วยทำให้การออกแบบตัวละครในตัวถัดไปเนี่ยมันสามารถทำให้ได้ดีขึ้นกว่านี้ก็คือแทนที่เราจะทำการเพิ่มความสามารถก็คือตัวละครนี้มี buff speed effect เราไปทำให้ตัวละครนี้เนี่ยตีแรงขึ้นหรือเพิ่ม Void Shield ขึ้นอีกครั้ง2ครั้งหรือเพิ่มอะไรก็ตามแต่ให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นแล้วทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเรียกร้องแหวน buff speed มาใส่ให้ตัวละครของตัวเองผมว่าความคิดของ dev น่าจะเป็นอย่างนั้นขายเก่งขายเก่งนี่แหละนะ dev เกาหลี เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ แหวนหรือเครื่องประดับที่ทำการปลุกพลังแล้วมีความสามารถยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ